ติดอีกไหม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ็ม เกือบติด
ถ้ามันติดอะ
ก็ไม่เป็นไร
โอ๊ย
ไหนวะ
มาดูนะ มาดูนะ ถอยถอยถอย
ไหนวะ
เดี๋ยวจะโดนเปิดยัง
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งนะมาหนึ่งขอถอยไปไกลๆก่อน หนึ่งสองสาม เอาเลย ทุกอันนะ ขำคุณนั่นแหละ อุ้ยตกใจหมด คุณอ่ะ
ไหนวะ
เอา แล้วเมื่อกี้บอกเจอแล้ว เออ กลัวเจอ
ไปละมืดแต่ละดี ทำไมตอนก่อนถ่ายมันไม่ใช่แบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยตุ๊กแกมันร้องตาม
ตุ๊กแกมันตุ๊กแกบอกเออ
เร็ว
ว้าย
เห็นลูกกันเหรอ
เห็นค่ะ เอาสายไฟจากตรงนี้อะ
แล้วก็ตรงนู้นก็ได้ ว้าย ดังปะ
เดี๋ยว
ดังปะถามจริง
ไม่ดัง
ไม่ดัง
เร็ว เดี๋ยว
โอ๊ย ลูก
ใช่ไหม
เอา เอ้ย
เร็ว เซราบิโนคอมมิชชั่นเซอร์วิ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 วีเซเซชิกาเซคือ
ถือกล้องก่อนมันยังเอกอยู่ไม่เต็มแล้ว โอ้
ไปเลย
เลิกเลยละ
ไปได้ต่อ
เลิก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูวิดีโอ